สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับซ่องตุ๊กตาสามในร้องสานเนาะวันนี้ทุกคนน้องตุ๊กเองสชกะกัเป็นการมาสว่วนยางมายอดนํำกดเทอที่สองเนาะของการกลับมาจาับยางจันเนาะถาว่าอาการเป็น่าไรเนาะกาสิกาีิมา บอกทุกคนทุกมือ,อเออ่าแหละแล้วก็อันอาการของเขากะยังคือเก้าเนะาะไอในหนึ่งาแหละแต่ว่าอาการไข้นี่กะไข้ขึ้นหลายแล้วเนาะอย่างแต่อาการที่แปลว่าไอาน้อยนึงเนาะทุกคน ตอนนี้เขากำลังย่างไปหาอีพอ่อยส่วนอย่างนอนบกงวันนี้อีพอยขี่ยางแล้วระบ่อเนาะเรากำลังย้อนกบไปอีพอตามปกตินะล้วก็มากินข้าวแต่งกินยุคือนมากินข้าวยุคส่วนอย่างนําอีพ่ออแม่้องไทเกอร์อรรอรกันทงกูนกะปกติตามปกติแต่ว่าเขากะบ,บริออกไปใส่องเนาะเพราะว่าเฮายัางบุคคลดีจากโควิดเนาะเอาให้ดีจากโควิดดีๆก้อนเนาะจึงค่อยไปใส่กันไปง่ายเนาะ แบบเวลาเขาเป็นโควิดนี่เขาไปใส่นี้ไผ่เหลี่ยวเบิ้งนี่ก่ะอือแบบบ่อยากเข้าไก้เหรอเนาะเออเวลาเขาเห็นคนอื่นเป็นเขายังบ่อยากอยู่ไก่เนาะกากอย่างยานเนาะคนอื่นเป็นยานคนอื่นกนสบยานเขาคือเขายานเขา่าเวลาเขาเป็นโควิดทำเนาะตาเวนกำลังขึ้นเนาะท้องฟางงามฝุแม่กับน้องไฮเกอร์ย่างไปก้อนแล้วนี่ เพืนะ่อนาที่ฮาบูดิเฮททุกคนเป็นประมาณนี้เลยเพืนะ่อนาที่หาบูดิเฮตมีแต่หญ้าอันหญ้าอย่างก็อันหญ้าหญ้าที่แบบมันมีดอกอยู่นะไม่เคยโอ,ยอย้ยม่หญ้ายุบเนาะเวลาเฮาแต้มันนี้นี่มันซิแเขียวเลยอ เอฟสี่กทาา็ทำอะไรน้องว่าที่ดินที่นาน้องตุกงตนนงต๊กมีเท่าไหร่นนาน้องตุ๊กมีหน่อยเดียวทุกคนนี่มีแต่เธอนี่น้องนาน้องตุ๊กเนาะอันนี้เธอน้าน้องตุ๊กเนาะซึ่งวัตูสีอย่างพิ่นแบ่งจัดแจงให้ลูกตรงนั้นเนาะส่วนเธอนี่เป็นเธอของแม่จันแต่แม่จันนะเพิ่มบริบาลเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่เนาะและแม่จันก็เลยให้อันแม่น้องตุ๊กเฮ็ดเนาะอันนี้อันนี้กรับดินน้องตุก๊กอันนี้เป็ดินแม่จันเนาะ อ้าเป็นต้นยามไม่จําปีให้ไปส่วนซักแม่จันเนาะแล้คันนั้นก็นไปกับป,ปีนาของแม่นของนอกกิกเนาะสวดดินแม่จันท่านจะมีตัวนี้เนาะดินที่น้องตุ๊กให้ใส่แล้วก็ดินโตนาตัวนี้เนาะสวดดินน้องตุ๊กแม่จะอยู่ฟางนี้เนาะที่ยู่ตามอ่าสุดท้ายของดินแม่ตัวสี่เนาะนี่จะข่ากุไม้ตัวนั้นเนาะไปขึ้นไปอ่าจำถิงต้นยางตัวนี้แล้วก็ขึ้นไปถึงต้นยางใหญ่เลยเนาะ ตินลงตุกอยู่ให้อยู่นาตเท่านี้แหละทุกคนโบลายไปไหนเนาะนี่ขึ้นไปถึงพูดเนาะแต่ถ้าอย่างคนนี้ใหญ่ก็คือเสี่ยวไข่นนึงเนาะอันนี้เนาะเป็ดินแม่จันดินที่้องตัวเคยนให้ใส่เบ่งมังนัดทิพซุกไ,ไวๆด้วยลูกแม่ทากินอยู่พุนซองไม่ลูกนั้นยางแบบไปแบบโอทากันเลยเนาะ อุอ้ยพ่อย่ยงแล i, t <t Gotta, ้วละวันนี้พ่อย่ยงแล้วแต่เศร้านาะอิงตามมือทุกคนบางมือนี่กะ่อยางแล้วไวชอยางแล้วซาเนาะเพราะว่าฟ้าฝนอากาศนี่แบบเผาบุกห้ใจเหมัอนเนาะเพราะว่าบางทีนะอีพ่อลูกนอนมาทุกบางทีอีพ่อลูกนอนมาฮะนะแล้วกะฟ้าคือฝนตกสินะกะทาเบิ้งเนาะท้าเบิ้งเอ้ยย่านตะกีดไปกัย่านฝนตกทำใสย่านฝนลาดยางแล้วกะ ก็เลยบลกี้สินะก็เลยมากีดเอาทรงสวยเออยางฝนมาพัดฝนโบโตกซ้ำเนาะปัดมือสิกี้จนสิเล้วกีดกีดสิเลลวหมดป่าละฝนดันตกเนาะเ,ออเป็นยังสี้แหละฝนฝาดกาบทํอง้าหิ้งลำเนะาะชีวิตลองตุกนี่มันไม่ได้สุขสบายเลยนะคะอะไรที่ต้องทำก็ทำอะไรที่ไม่ควรทำก็ไม่ทำ พี่พอกับอีแม่วันนี้เป็นคิดยางแล้วแต่เศร้าเนาะไอ้คือบอกว่าอยากจยู่บ่อส่วนน้ำซางนี่ก็ห้องน้ำนี่ก็ใส่น้ำซางนี่แหละตักไปใส่ก็ได้เนาะ กเกิดอยากจุบพอ่อจุบพ่อแม่จุบจุบจุบแจมพ่อเนี่ยโอ้ยไอจุบพอ่อจุบแจมพ่อซะที่ส่วนยางของปุกออยเนาะโอ้ยออย,อย,อยกระด้ปันใจสีใหญ่เนาะอยากกินมังหงกะ ตนนัวนน้อยก็เป็นมากเนาะโอ้มาไหนอีกละ่ะพอมาาในมาเอาใกล้แล้วพออู้มีม้าในมาาในเขาส่วนอย่างแล้วบ้านนี้ปเป็นจรงนะคอยพ่อเหนมาาในบอก มาไหนมาเอาข้างงัวปะเอาอันเดิมาม,าาามาไหนกินงัวเอาข้างงัวมาวางไว้ทันงัวน้อยอีกโอ้มาม่ก้อดมาไหน,นี่เป็นตยานเนาะเออไผยเพราะว่ามันยุติแขนลำสารยุติกระผูหะนะโอ้ oh. oh. พ่ออีพ่อทานเห็ดมันบบอพ่อเคยเห็ดบ่ละอเดนื่อะไก้เห็ดจังเดือบนี่มันกินไกล้เนาะกินไกลกินสัดน้อยก็มันอะไรไปไปกินข้าวไปเขากอนน้ำมันยอดยาง ยางมันนี้ออกดีวาพอเปิดกีดนายางไม่ตัวนี้ออกดี่ะอืมยางออกดีได้เนาะมีทะเลนะมีสองออกดีอยู่มีสองบางตัวโคนงข้ก็มีออกไายเนาะ เอางวงพึ่งเด้อพึ่งนี้มาไหนพนะอรอยเกิดใบแล้วว่าใดว่าเอาเฟอคือเก้งแถวอาไรน,นี่ยังเห็นมันเวยมาป่ามาไหนนกตุก็อยากเห็นมันจ,จริง คน,นตุ๊กับแม่มายอดน้ำกดเนาะทุกคนแล้วก็มาเจอมองที่ตัวมา,าในเนาะมันคาบตรงหัวน้อยเนาะมากินอยู่นี่เนาะนี่เหม,ม็นเดี๋ยวเอพีสิบห้าตุ๊กคิดตัวเดี๋ยวพายไกลๆให้ทุกคนก่เห็นปะเหม็นขนาดเลยเนาะมันเอาเข้าวมากินอยู่ส่วนย่างของตุ๊กนี่แหละอมืมันมากินเป็ดกินไก่อีพออีกเนาะมันกินอยู่มองนั้นเนาะน,นี่ มันเข้ามากินเป็ดกินไก่อีพ่ออีกแล้วก็มันมาลักเอางัวสาวบ้านที่เลี้ยงอยู่ตามขังเนาะมันมาลักเอามากินยัญาลงตุงนี่มันมาส่วนยาลองตุกตลอดเนาะอีพ่อว่าเนาะมนสิมาส่วงส่วงเด็กนั่นไหมเนาะตีนึงตีซ่องสินะแล้วว่าส่วงเด็กเด็กดื้อๆท่านเนาะนี่แหละนอกตัวเองบ่เคยเห็นตมันจะเห็นตมันได้ว่ามหน้าตามสิเป็นจังไจมันคือมาเก่งแท้นองกินฮอดหัวกินฮอดควายได้เนาะ มันกินเบ้เนาะคือมีอันมีเบ้เพิ่นเลี้ยงเบ้อยุคักๆสยอย่างงตุ๊กนี่แหละมันก็นกินเบ้เพิ่นเนาะและ้วฝาเพิ่นกับเพิ่นเลี้ยงงัวอยุฝฟากคุณน,นเ,ณเนาะเบ้อสยอย่างงตุ๊กนี่แหละกินงัวเพิ่นเออแต่ก็มากินไก่อีโอนี่เนาะอืมเป็นสิ่งละตัคนเออยุมันยุยุป้ายุดงเนาะบ้านในมากินสัตว์จำพวกที่แปลว่า,างัวควยเป็ดไก่ประมาณนี้เนาะเบ้ เดี๋ยวลองตุ๊กกับแม่ขอตัวยอดน้ำกดให้แล้วกว่าเพราะว่าตอนนี้แม่บอกว่าแม่เมยอแห้งลองตุวกเองก็เมยอแห้งนะเนาะยางจะเสิบอกหอยนะเนาะนี่เสื้อยางลองตุ๊กมันยังน้อยยึดรงเท้งนี้เอาน้อยเนาะแต่ว่าไปพุ่นสิเอาใ่เนาะเพราะว่าอย่างแถวนี้มันมีน้ำแถวนั้นเวลัฝันยามฝนนะมันจะมีน้ำเนาะมันก็เลยยางกกน้อยแล้วก็ตายไปได้เนาะอันนี้ปีที่สองเนาะในการกิดยางปลานี่เนาะปีที่สองเนาะเขาปีที่สองละ ทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กกลับมาฮอตเหนแล้วเป็นทีมหอยเนาะซึ่งเรื่องหมาในที่มากินตัวง,งัวในสวนยางมากินเป็ดกินไก่มากินแบสเซาบ้านมากินงัวน้อยของเซาบ้านที่หากเกิดไม่ก,ก็ถ้าแต่อีพ่อจะเห็นตัวมันล้องตุ๊กยังจะเห็นตัวมันคือกานอีพ่อบอกว่าถ้าเห็นตัวมันอีพ่อจิบอกว่าให้น้องตุ๊กคันที่ไปหาพ่อไวๆเนาะเดี๋ยวคลิปนี้กจะเชิท,ท,ทุกคนไปก่อน,นเด้อที่น้องตุ๊กแซมวกวแซมโมเปาแบบนี้เนาะ ก็คือเขาสิออกไปข้างนอกเขาก็เลยต้องปกปิดตัวเองอย่างด,ดีๆนะเดี๋ยวคลิปนี้เราทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้เนาะกูอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เนาะเข้าเป็นกับมังใจให้นักทุ่ยคลิปต่อไปในเด้อทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราตุล้วทุกคนไปก่อนเดอนนอ้อสวัสดีค่ะบายเดี๋ยวถ้าตุ๊กเห็นตัวมาไหนแล้วนะตุ๊กสิไปถ่ายทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ